สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ บี ซี บันเทิง วันนี้นะคะ แอดมินมีข่าวคราวของซงฮเยคโยมาฝากกันค่ะ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ นักแสดงสาวซงฮเยคโยก็ได้โพสต์ภาพแฟชั่นสวยๆของเธอในโซเชียลมีเดีย ในภาพเธอก็ได้แชร์เรื่องราว โดยเธอก็ได้อวดเสน่ห์ที่สง่างาม และก็อ่อนโยนของเธอในชุดกางเกงขาสั้นนะคะ และผมสั้นๆในรูปแบบเสื้อผ้าที่เผยให้เห็นหน้าท้องและก็ทรวดทรงองค์เอวที่เอวบางร่างน้อยของเธอทำให้ดูมีเสน่ห์ เป็นนางเอกเกาหลีเบอร์ต้นๆนะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับทำอะไร ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว ก็เป็นที่น่าสนใจไปหมดเลยทีเดียวค่ะ ซงฮเยคโยนะคะ ฝากผลงานกับท่านผู้ชมผ่านละคร Now We Are Breaking Up ทางช่อง เอส บี เอส ซึ่งก็จบลงไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ผลงานที่เธอตกลงรับละครเรื่องใหม่ก็คือ Theglory นะคะ ผลงานการเขียนของนักเขียนคิมอึนซุก ในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสารเนี่ย ซงฮเยคโยก็พูดถึงผลงานเรื่องนี้ว่าโชคดีที่มีนักเขียนคิมอึนซุก ซึ่งเขียนเรื่องราวได้อย่างแข็งแกร่ง และมีผู้กำกับอัลกินโฮ ซึ่งฉันสามารถไว้วางใจและก็พึ่งพาได้ค่ะ ดังนั้นฉันจึงมั่นใจกับผลงานเรื่องนี้มากๆ ฉันเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับกระบวนการและก็ขั้นตอน แน่นอนว่าผลลัพธ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน แต่ใช่ว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่ต้องทำงานใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้ฉันคิดว่าลมหายใจและจังหวะของคนที่ทำงานร่วมกับผู้กำกับนักเขียนและทีมงานมันมีค่ามากๆ สำหรับนักเขียนมือหนึ่งอย่างคิมอึนซุกนะคะ ก็เคยฝากผลงานแล้วก็ร่วมงานกับซงฮเยคโยมาแล้วนะคะ จากผลงานซีรีส์ Descendants of the Sun ในปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะข้อมูลเรื่องย่อของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เบื้องต้นก็คือเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมเปื้อนรอยแค้น โดยเริ่มต้นมาจากเด็กนักเรียนมัธยมที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นสถาปนิก มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่เธอกลับต้องลาออกจากโรงเรียนอย่างกระทันหัน เนื่องจากถูกเพื่อนร่วมชั้นกลั่นแกล้งค่ะจนกระทั่งหลายปีต่อมานะคะ เธอเติบโตเป็นผู้หญิงมีชีวิตสมรสแล้วก็มีลูก เธอก็ได้ส่งลูกของเธอเข้าเรียนโรงเรียนประถม ก่อนจะพบว่าคุณครูประจำชั้นเรียนของลูกเธอเนี่ย ก็คือผู้ที่สมรู้ร่วมคิดในการกลั่นแกล้งเธอเมื่อสมัยเรียนมัธยม ทำให้เธอคิดวางแผนแล้วก็มีจุดมุ่งหมายจะแก้แค้น พวกคนที่ทำให้อนาคตอันสดใสของเธอต้องพังทลายเพราะการบูลลี่ทั้งนี้นะคะ Theglory ก็ถูกวางเป็นซีรีส์ที่อาจจะผลิตออกมาในรูปแบบหลากหลายฤดูกาล โดยทำซีซั่นแรกนั้นวางเอาไว้เป็นซีรีส์ความยาว แปด ตอน ซึ่งอาจจะมีการดำเนินการถ่ายทำให้แล้วเสร็จก่อนจะออกอากาศ นอกจากนี้นะคะ ผู้สร้างซีรีส์เรื่องดังกล่าวก็ยังตอกย้ำว่า Theglory เนี่ยเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจและนำเสนอเรื่องราวในรูปแบบใหม่ที่ยังไม่ค่อยเห็นในวงการบันเทิงเกาหลี การโคจรมาร่วมงานอีกครั้งของนักเขียนคิมอึนซุกกับนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างซงเฮกโยจะออกมาทรงพลังอย่างแน่นอนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับ Theglory ค่ะ หลายคนนะคะที่อยากจะติดตามเรื่องราวความรักของซงฮเยคโย เธอเคยบอกว่าลักษณะนิสัยของเธอเนี่ยไม่มีความน่ารักเฉยๆกับเรื่องความรักจะเป็นอย่างไร เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ค่ะ ในนิตยสาร Hey Kids Time นะคะ เคยตีพิมพ์จากที่ซงฮเยคโยเคยให้สัมภาษณ์ว่านิสัยของเธอเนี่ยไม่ค่อยมีอัธยาศัย นิสัยฉันจะเหมือนเด็กแล้วก็เป็นคนบึ้งตึงค่ะทำให้เวลาที่ฉันมีความรู้สึกดีด้วยฉันกลับไม่สามารถแสดงมันออกมาได้ดี เธออธิบายว่าแน่นอนว่าเรื่องมนุษยสัมพันธ์กับผู้คนก็เช่นกัน ส่วนในเรื่องราวความรักด้วยนิสัยที่เธอเป็นคนเฉยๆกับเรื่องความรักไม่มีปฏิกิริยาบ่อย ไม่มีความน่ารักไม่ค่อยมีอัธยาศัย ทำให้บางครั้งก็เฉยๆไม่มีปฏิกิริยาบ่อยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าหนุ่มคนไหนนะคะที่จะมาเป็นเจ้าของหัวใจของซงฮเยคโย นางเอกซุปตาของเกาหลีใต้คนนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องราวของความรักก็คงจะต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับ เอ บี ซี บันเทิงด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดสาระบันเทิงบันเทิงจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย